ของมาริโอยูรอฟสกี้ครับยังมีมาริโออยู่นะครับ
ครับมาริโอหยอดเข้าไปตรงนี้เอ้าแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห1-0ครับมาริโอยูรอฟสกี้ครับโอ้จังหวะนี้ตวัดแล้วบอลโค้งเข้าไปเลยครับ โอ้โหเสียท่าครับคุณทวีชัย
โอ้โหเอาจนได้ครับเมืองทองกดดันใส่อยู่พักใหญ่นะครับแล้วมาได้ประตูจากลูกตั้งเตะครับ มาเสียประตูในช่วงประมาณ10 นาทีสุดท้ายครับชลบุรีหลังจากที่ซื้อเกมรับอยู่นาน โอ้โหความฟิตเลยครับ มาริโอยูรอฟสกี้ครับซุปเปอร์มาริโอครับทำประตูได้อีกแล้วครับลูกที่7ในไทยลีกฤดูกาลนี้
เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันครับ ดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหโดนบังครับจาโน่ครับเข้ามา โอ้ครับเข้ามาบังนะครับจังหวะที่ชิงเหลี่ยมกับเด็กเต้
บอล ไม่โดนใครครับเหมือนศรีทวีชัยเนี่ยคือเสียจังหวะไป ไม่โดนเลยครับบอลเปิดพุ่งมา ที่เสาแรกนะครับแล้วเบียดกันไปครับเดียกิเต้กับดาโน่โอ้โห มีโอกาสเป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับนัดที่แล้ว มาริโอก็ยิง2ประตูนะครับในเกมที่เมืองทองบุกชนะวัวชนครับเท่ากับว่า